บ่ได้ไปแล่นขายดอก
อืม ไม้ไอ้ไม้นี่ส่วนไม้เป็นไม้อย่างกับพิมาน
อ๋อไม่มีมาทุกคนเดียวนี้
ไม้บก
ผมไม่ยังไงครับ
ไม้บกไม้อะไรนี่
ไม่บกไม่อีกไม่ตะแบงไม่
ไม้จิก ไม้ไม้ตะแบง
ดู
อ๋อ ไอ้เผาเทนึงใช้เวลาไอ้สิบห้าวันนะ สิบ
เข้าถึงออก
สิบห้าวันนี่ได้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 ถ่าน
ไม่เป็นทานเลย
ได้เป็นถ่าน ได้เป็นถ่านแล้วขายได้หนึ่งเตานี่ได้กี่บาทนี่ หนึ่งเตาที่เก็บขึ้นมาได้กี่บาท
ถ้าเตาใหญ่ก็ได้แปดพัน
เตาเตาขนาดนี้ได้กี่บาทเนี่ย
ขนาดนี้น่าจะห้าพันถึงหกพัน
ห้าพันถึงหกพันต่อครั้ง ใช้เวลากี่วันเนี่ยฮะ
ไอ้นี้มันเวลามันนานหน่อย
สิบห้าวัน
เพราะว่ามันไม่มีเวลามาเปิดประมาณสิบหกวันมั้ง
สิบห้าสิบหกวันใช้เวลาในการเผา อ่าถ่านเนี้ยสิบห้าถึงสิบหกวันนะครับ อ่าแล้วก็ ไม้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม้ชาวบ้านที่เขาอยากตัด อ่าทำไร่อ่าปลูก อ้อยปลูก มันสำปะหลังนะเขาก็ให้ไปตัดต้นไม้ที่นาเขา นะครับก็ไปตัดมาแล้วก็มาทำเผาถ่านนะเผาถ่านก็ใช้เวลาสิบห้าถึงสิบหกวัน ขายครั้งหนึ่งก็ประมาณสักห้าถึงหกพัน นะครับ ก็เป็นอาชีพอีกอันหนึ่งนะเป็นอาชีพเสริมนะครับแล้วก็เสริมรายได้เนาะแล้วคนเอาถ่าน อ่าเนี่ยว่าคนเอาถ่านนะ ถ้าคนไม่เอาถ่านก็คือไม่เอาอะไรอะครับ ก็จะบอกว่าไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำไม่มีเงินอ่าไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีอาชีพไม่มีทางไป ก็จะมีข้ออ้างนะข้ออ้างต่างๆนานานะครับ อ่าสำหรับคนมี มีถ่านใช่ป่ะคนเอาถ่าน คนเอาถ่านก็จะบอกว่า มันมีทุกอย่างฮะที่จะทำให้เป็นเงินนะทำให้เป็นเงินได้นะครับ อ่าเป็นอาชีพนอกจากทำไร่ไถนา อ่าปลูกอ้อย แล้วก็เผาถ่าน นะ ก็มีสารพัดนะอาชีพก็เรียกว่าอาชีพของคนนะอาชีพของคน นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละ ก็ถ้า คนเอาถ่านอ่าคนเอาถ่านแล้วคนเอาถ่านอาชีพเผาถ่าน อาชีพเผาถ่านนะฮะไม้อย่างดีนะครับเอามาเผาถ่านนี่เผาอย่างดีนะ อ่ากระสอบละสองร้อยบาท นะ ที่ชัยภูมินะครับกระสอบละสองร้อยบาทถ่านอย่างดี อ่าพวกที่เอาไปปิ้งไปย่าง อ่า เผาคนก็ได้นะเนี่ย เผาคนสองกระสอบเผาหนึ่งคน หมด นะ คนตาย สำหรับเมนที่เขาไม่ใช้ไฟฟ้านะครับเมนที่ใช้ถ่านก็ยังมีอยู่นะครับบางที่ เขาก็รับซื้อนะรับซื้อนะครับ นี่คือลักษณะเตาถ่านนะใครไม่เคยเห็นเตาถ่าน นะเขาจะทำเตาเงี้ย ไอ้ไอ้ดินที่ทำเตานี่เขาเอาดินเหนียวเนาะ ดินเหนียว ผสมกับอะไร แกลบ
ฟางแกบ
แกลบกับฟาง อ่าดินเหนียวผสมแกลบกับฟางนะฮะเราทำเตา เตาแบบนี้อ่าทำเตาขึ้นมาแบบนี้ ทำเตาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มาเผาอ่าทำเตา เนี่ยนะมันก็จะทำให้ไฟที่มัน อ่าเวลามันติดแล้วก็ปิดปิดหน้าเตาปิดหน้าเตาไม่ให้ไม่ให้มีมีรูนะ ก็มันก็จะอบอยู่ข้างในไหม้อยู่ข้างในนะ พอได้เวลา สิบห้าถึงสิบหก วันก็เอา ปิดเตาอ่าปิดเตาแล้วก็เอาถ่านออกมานี่ฮะให้มันแล้วก็ให้มันดับ ไฟก็จะดับ อืมไฟมันก็จะดับ พอไฟดับ ก็บรรจุใส่ในกระสอบ เอาไป ไว้ที่บ้านนะครับก็มีคนมารับซื้อนะคนก็มาซื้อที่บ้าน กระสอบละสองร้อยบาทอ่ากระสอบละสองร้อยบาทนะครับ เนี่ยคือคนเอาถ่านนะคนเอาถ่าน อ่าคนเอาถ่านคน ขยันนะครับที่บ้านเราใช้คำว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายแล้วนะเนาะ ถ้าคนไม่ขยันอยู่ที่ไหนก็อดตายนะครับ ก็จะไปบอกว่ามันมี ปัญหา มีภาระ มีเรื่องมีเวลาน้อย อ่าไม่มีเวลาไปทำโน่นทำนี่ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ยคือถ้าคน ขยันคนเอาถ่านแล้วคนเอาถ่าน เนี่ยคนเอาถ่าน ถ้าคนเอาถ่านมันก็ได้ถ่านอ่ามันก็ได้ถ่าน ได้อาชีพ ได้งานทำได้อาชีพได้งานทำมีกิจกรรมอ่ามีกิจกรรม อ่ามีกิจกรรม ไม่ปล่อยให้เวลาว่างไปวันๆนะไม่ปล่อยให้เวลาว่างไปวันๆ ก็นี่คือป่านะฮะไร่อ้อยนะไร่อ้อยนะ ไร่อ้อยนะครับเนี่ยไร่อ้อยนะ นึกถึงไร่อ้อยนะมะเพลงถ้าไร่อ้อยก็ต้องนึกถึงเพลงของหนูมิเตอร์นะฮะไร่อ้อยคอยรักใช่ไหม ไร่อ้อยคอยรักนะนี่ ไร่อ้อยอยู่ทุ่งนานะครับมาทุ่งนานะ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นภูเขาเป็นภูเขาภูภูเมงอ่าภูเมงนะครับนี่ นะครับ อ่าวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ